สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับกิจกรรมสร้างสรรค์และคุณครูส้มอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆเห็นรูป background แล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราคงเดาไม่ยากเลยว่าเราจะทำอะไรกัน ถูกต้องค่ะ วันนี้เป็นช่วงเทศกาลลอยกระทงพอดีเลย คุณครูส้มจะพาเด็กๆทำกระทงค่ะ มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ มีสีเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มีกาวค่ะ มีกาวเสร็จแล้วก็ต้องมีกรรไกร แล้วก็แบบฟอร์มของลอยกระทงค่ะ ลอยกระทงหลงทางใช่ไหม อย่างแรกเลย เรามาสังเกตที่ใบงานกันก่อนค่ะ เราจะมีส่วนของกลีบดอกบัว ส่วนของดอกไม้ แล้วก็เทียนตกแต่งนั่นเองค่ะ มี3ส่วน เรามาเริ่มระบายส่วนแรกกันเลย ส่วนของกลีบของดอกบัวนะคะ ไม่จำเป็นต้องสีเขียวนะลูก เด็กๆชอบสีอะไร ระบายได้เลยตามใจชอบนะคะ ก็ค่อยๆระบายกันไปเลยค่ะ พอเด็กๆค่อยๆระบายกลีบของดอกบัวเสร็จแล้ว เด็กๆก็ต้องอย่าลืมระบายตรงเส้นตรงสันของมันด้วยนะคะ ตรงเส้นตรงสันเนี่ยคือไว้ตกแต่งขอบของกระทงนั่นเอง เด็กๆก็ตกแต่งขอบของกระทงไปเลยค่ะเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมมาระบายดอกไม้กัน ดอกไม้ที่ไว้ตกแต่งกระทงที่เด็กๆนำไปลอย มีสีสันมากมาย เด็กๆตกแต่งได้ตามจินตนาการเลยนะคะ ก็ระบายสีของดอกไม้กันไปเลยค่ะเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีของเทียนนะคะ เด็กๆ เทียนนะคะ ตัวเทียนและตัวไฟนะคะ หรือเด็กๆคนไหนอยากเอาเทียนจริงๆมาปักก็ได้เลยนะคะ แต่ต้องหาอะไรมาดามนะลูก ไม่งั้นน่ะ มันจะไม่อยู่เหมือนเทียนกระดาษนะ เพราะเทียนกระดาษเนี่ยเราใช้ติดกาวเอาใช่ไหมคะ เด็กๆค่อยๆตัดเลย อ๋อ อย่าลืมระบายฐานนะ กระทงของเด็กๆจะได้มีสีสันมากขึ้นนะคะ พอระบายสีเสร็จแล้วเด็กๆก็มาตัดกันเลยค่ะ กระทงอันนี้อาจจะตัดยากหน่อย อาจจะรบกวนท่านผู้ปกครองช่วยเด็กๆตัดได้เลยนะคะ ค่อยๆตัดนะลูก ใครที่ตัดเองก็ต้องระวังมือด้วยนะคะ ค่อยๆตัดกันเลย ค่อยๆตัดส่วนของขอบนะคะ พอเด็กๆตัดส่วนของขอบเสร็จแล้ว คราวนี้มาตัดส่วนของฐานของกระทงกัน ยากเหมือนกันนะ ค่อยๆระวังมือนะลูก อย่าตัดตรงกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆออกไปล่ะ ไม่งั้นเราจะติดกระทงไม่ได้นะ ถ้าเกิดตัดออกไปเราจะติดขอบกระทงไม่ได้เลย เด็กๆอย่าตัดออกไปเชียวล่ะ ก็ค่อยๆตัดกันไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาตัดเทียนกันค่ะ เทียนอันนี้ดูแปลกๆใช่ไหม เดี๋ยวครูส้มพาทำว่ามันเป็นยังไง ก็ค่อยๆตัดเทียนเด็กๆอาจจะตัดเองก็ได้ แต่อย่าเผลอตัดเปลวไฟมันออกไปล่ะ เดี๋ยวไฟมันหาย ทีนี้เรามาค่อยๆพับกันค่ะ เราจะพับขึ้นนะลูก ค่อยๆพับขึ้นค่ะ เสร็จแล้วพอพับเสร็จแล้วเราก็มาติดกาวกันเลย เอาตรงขอบของดอกบัวมาติดรอบๆกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้ค่ะ เราจะได้รอบของกระทงนั่นเอง นี่ค่อยๆติดไปเลยกรอบสี ข้างๆค่ะ แล้วก็เอาที่ต่ออันนี้มาต่ออีกรอบหนึ่ง เห็นไหมข้างๆมันจะมีสี่เหลี่ยม เด็กๆทากาวได้เลยค่ะ ทับไปเลยนะ นี่เห็นไหมเป็นกระทงแล้ว ต่อไปเหลือเทียนค่ะ ต้องม้วนก่อนนะลูก ม้วนแล้วก็ทากาวตรงปลายค่ะ เสร็จแล้วนี่ด้ามเทียนของเรา เด็กๆก็ทากาวตรงกลางค่ะ ตรงกลมๆนั่นแหละ แล้วก็จุดเลย เสร็จแล้ว กระทงหลงทางนั่นเอง เด็กๆสามารถเอากระทงอันนี้ไปลอยได้เลยนะคะ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูส้มไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ